ครับ สวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ด ASUS นะครับ K42JR นะครับ อาการก็คือเปิดเครื่องภาพจะลายนะครับ อาการนี้ก็คือจะเป็นส่วนของชิปการ์ดจอเสียนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะทำการยกเปลี่ยนชิปใหม่นะครับ ชิป ตัวนี้จะเป็นชิปตัวใหม่เลยนะครับ เราจะ ยกแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ลอง test เครื่องดูอีกทีนะครับว่า จะใช้งานได้ไหมนะ ครับ หลังจากที่เรา ยกชิป ตัวเก่าออกแล้วนะครับ ชิปการ์ดจอตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวใหม่ นะครับ เป็นชิปใหม่นะครับ เบอร์ตรงนะครับ ใส่แทนนะครับ แล้วก็ลองดู ทีนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ครับหลังจากที่ ยก การ์ดจอออกนะครับ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการวางชิป นะครับ เดี๋ยว รอให้ถึงอุณหภูมิ ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เราจะ test อีกทีหนึ่งนะครับว่า เครื่องนี้จะใช้งานได้ไหมนะครับ ครับ หลังจากที่เรา วางชิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ประกอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลอง กด test เปิดเครื่องดูนะครับว่า จะ เปิดติดขึ้นภาพไหมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เปิดติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็ประกอบเครื่องซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ run test หนักๆอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าครับสนใจนะครับนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตาหาดใหญ่นะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ @cscom นะครับผม ขอบคุณนะครับ